สวัสดีค่ะพบกับช่อง CAKEBURY Channel นะคะ Hi guys, welcome to my channel CAKEBURY Channel ถ้าเสียคนนี้ไลฟ์บอก CAKEBURY Channel วันนี้นะคะเราก็จะมากินตำหอยแครงอีกแล้วนะคะ
กับขนมจีนค่ะ
ขนมจีนค่ะนี่กับผักค่ะ เขากล่องบ่ได้นะคะใหญ่เกินไป โตจิ๋วโอเคนะคะ
ล้างมือแล้วเด้อค่ะขออนุญาต
นะคะ
ลืมเอาแขนเสื้อ มากินข้าวนะกันเด้อค่ะมากินขนมจีนนะกัน เผ็ด พริกจักหน่อยเก็บ
แซ่บ 15หน่วย
สุดยอดเลย มาเด้อค่ะแซ่บๆ
พริก15หน่วยเด้อจ้ะ นี่ค่ะ
น้องเค้กย้ำมาอีก เห็นละ แม่มักกินผักคะน้าเด้อค่ะกินกับส้มตำนะเขาจะแซ่บ
อืม
หอยแครงหน่วยบ่ค่อยใหญ่ค่ะแต่ว่าก็สด
ว้าวเผ็ด
มะเขือเทศพระ
ว้าวที่นี่
ราชินี น้องเค้กบ่ได้ตำบักหุ่งให้เบิ่งค่ะ หิวข้าวแห้ง
อืม
แซ่บ
ค่ะ
อุ้ย มาเด้อค่ะกินข้าวนำกัน
อนุญาต อืม แซ่บนะแม่
ตอนนี้ก็น็อกดาวน์ค่ะออกไปไสบ่ได้ ออกไปข้างนอกยามเว็นได้อยู่แต่ว่า เพิ่นให้นั่งรถได้แค่2คน ถ้า3คนตำรวจก็จับ ให้ใบอัน ค่าไอ้นั่น ถูกปรับใบ10,000น่ะค่ะบ้านเฮาน่ะ ถ้าเกิดถูกจับ
Oh my god.
ถ้าเกิดไป3คน เขาให้นั่งได้2คน
ขนมจีน
เพราะฉะนั้น 14 มื้อนี่น้องเค้กบ่ได้ออกไปไสเลย
14 มี
เรียนออนไลน์อยู่บ้าน เค้กออกไปไสบ่ได้ อยู่แต่บ้าน
ไปใส่ก็บ่ได้เลยค่ะ
เค้กหยับมาแน่คือเห็นแต่แม่แท้
ผักติดฟัน
<laughs>
รับสิ
ตำหอยแครงกินยามใดก็แซ่บยามนั้น
แซ่บ
แต่ว่าต้องตำให้เผ็ดแน่เด้อค่ะ
ค่ะถ้าบ่เผ็ดเนี่ยข้าวนะคะ
รสชาติจัดจ้าน
แต่ถ้าว่าแต่ถ้าหอยแห้งสดก็จำเผ็ดนิดนึงก็ได้นะคะบ่ต้องตำเผ็ดขนาดนั้นถ้าหอยแครงสดแห้งอันนี้หอยแครงสดแห้งแต่ว่าแบบอย่างมันข้าวก็เลยใส่พริกหลาย
เพื่อไอ ถาดบักใหญ่นึงเด้อค่ะ มากินด้วยกันเด้อค่ะ
กินน้ำกันด้วยค่ะแซ่บแซ่บเรื่องน้ำจีนอยู่ไหน
ของเรา
เบิดแล้วได้แค่นี้
เจ้าพ่อบ้านเฮาเพิ่นมักกินเด้อค่ะ
Oh my god.
ตำหอยแครงแซ่บแฮงอีหลี อยู่นี่หาซื้อบ่ได้ต้องเฮ็ดกินเอง แตง
<laughs> แซ่บอีหลีเด้อค่ะ ห้องเพชรตั้งแต่ ห้องฮอต แซ่บ กินฟ้าเขาไปเนาะ
น้องเค้กกะ อยากกิน เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปกุ้งสดน้องเค้กก็อยากกินกุ้งสดอยู่จักว่าสิหากินหรือบ่เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดคลิปกุ้งสด
กุ้งสะดุ้ง
ยับมาอีก
เมื่อก่อนกินกุ้งสดอย่างมันบ่สด นั่นบ่แม่ บ่กล้ากิน
คนใหญ่เพิ่นกินได้อยู่แต่ว่าน้องเค้ก
เด็กหน่อยหนูก็เคยเห็นเด็กหน่อย
บ่
ชอบ แบบ
ป๊าป๊ากินข้าวกับไก่ทอด
สงสารคนเลยมาจากปะข้อง
นั่งบ่กินเนาะ
น้ำมูกแตก
อืม
10 นาทีละแม่
ทิชชู่มันนะ
นะ
Give tissue. Tama tes mama. Give mama tissue.
พอพอ เสียดายมันไม่ตัดต่อแล้ว
กาดจุ
อันเล็กอันจิ๋ว กินถูกพริก นี่ด้วยนะคะพริก ว้ายตายแล้ว
สิเดล่าเพิ่นละมั้งน้องเค้กสิ12 นาทีล่ะ กินน้ำกัน ขี้มูกย้อย เค้กเผ็ด
โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด
Subscribe
ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ